สรุปผลการพัฒนาตนเองตามระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน มชช ประเภทผู้นำชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางผิวเสาะสุวรรณ ตำบลละแอ อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ประวัติส่วนตัว นางผิวเสาะสุวรรณ นับถือศาสนาพุทธ อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่ที่ หก ตำบลละแอ อำเภอยะหา จังหวัดยะลา มีอาชีพทำสวน ผลงานและการดำรงตำแหน่ง หนึ่ง ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลละแอ สอง ประธานกลุ่มสัมมาชีพชุมชนบ้านเจาะติเมาะ สาม คณะกรรมการสตรีหมู่บ้าน สี่ คณะกรรมการสตรีระดับตำบล ห้า คณะกรรมการหมู่บ้าน หก อสสรุปผลการพัฒนาตนเองตามตัวชี้วัดการพัฒนาตนเองของตำบลละแอ อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ด้านการบริหารตนเอง บุคลิกภาพ หนึ่ง แต่งกายเหมาะสมกับสถานที่ โอกาส และกาลเทศะ สอง มีทักษะในการพูด ใช้คำพูดเหมาะสมในแต่ละโอกาส สามารถสื่อสารให้ผู้ฟังเข้าใจได้ง่าย สาม สามารถปรับตัวได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ มีมนุษยสัมพันธ์กับบุคคลอื่นได้ดี วางตัวเหมาะสมกับกาลเทศะ หนึ่งจุดสอง พัฒนาความรู้ความสามารถ หนึ่ง ใฝ่หาความรู้อย่างสม่ำเสมอ สามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สอง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้อื่น สาม มีการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ชุมชน หนึ่งจุดสาม คุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรม หนึ่ง ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนา ศีลธรรม จารีตประเพณี สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ สอง ปฏิบัติภารกิจทางศาสนา กฎหมาย ค่านิยมของไทยเป็นแบบอย่างแก่ผู้อื่นได้ สาม ให้เกียรติและยกย่องบุคคลอื่น สอง ด้านการบริหารงาน สองจุดหนึ่ง แผนงาน โครงการ กิจกรรม หนึ่ง มีข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการวางแผน และมีแผนปฏิบัติงานของตนเอง สอง มีส่วนร่วมในกระบวนการแผนชุมชน โดยมีแผนงานโครงการและกิจกรรม ที่ตอบสนองความต้องการและแก้ไขปัญหาในชุมชน สองจุดสอง การปฏิบัติกิจกรรม โครงการตามแผนที่ประสบความสำเร็จ หนึ่ง มีกิจกรรม โครงการที่ปฏิบัติตามแผนงานที่ดำเนินการสำเร็จเป็นรูปธรรมอย่างน้อยสามโครงการกิจกรรม สอง ตนเองและชุมชนได้รับผลประโยชน์ สองจุดสาม การบริหารทีมงานที่มีคุณภาพ หนึ่ง สามารถกำหนดเป้าหมายและมีความรับผิดชอบตามบทบาทภารกิจ สอง มีความรับผิดชอบและมีส่วนร่วมตามบทบาทภารกิจ สาม การพัฒนาทีมงานและแบ่งหน้าที่งานชัดเจน เป็นที่ยอมรับของทีมงานและกล้าตัดสินใจในการประสานงาน สาม ด้านการบริหารสังคม สามจุดหนึ่ง มนุษยสัมพันธ์ หนึ่ง การปรับตัวเข้าสังคมและสถานการณ์ได้เหมาะสม สอง มีความเอื้ออาทร มีจิตสาธารณะเกื้อกูลต่อบุคคลอื่น และเป็นที่ยอมรับจากสังคม สามจุดสอง การประสานงานที่ดี หนึ่ง มีบุคลิกภาพอ่อนน้อมถ่อมตนกับทุกเพศทุกวัย สอง สามารถสื่อสารกับผู้อื่นชัดเจน สาม ได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆ สามจุดสาม ความเป็นประชาธิปไตย หนึ่ง มีเหตุผล รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สอง ให้เกียรติ เคารพสิทธิ์ของผู้อื่น สาม มีความโปร่งใส ยุติธรรม ตรวจสอบได้